ทุกคนเคยมีความรู้สึกแบบนี้ไหมคะ อยากเรียนภาษาจีนมาก รู้ว่ามันสำคัญ มันจะเปิดโอกาสในชีวิตให้เราได้หลาย ๆ อย่าง แต่ไม่รู้จะเริ่มจากตรงไหน จับต้นชนปลายไม่ถูก บัวก็เคยเป็นแบบนั้นมาก่อนนะคะ คือบัวเนี่ยอยากเรียนภาษาจีนมาเป็น 10 ปีแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าบัวเพิ่งได้เริ่มเรียนแล้วก็ได้ภาษาจีนจริง ๆ เนี่ยเมื่อไม่กี่ปีมานี้เองค่ะ บัวเคยไปประเทศจีนครั้งแรกนะคะ คือไปงานแฟร์ที่กวางโจว แล้วบัวก็ได้เห็นนวัตกรรม เห็นเทคโนโลยี เห็นความก้าวหน้าของเขาต่างๆ แล้วบัวคิดกับตัวเองเลยว่าพี่จีนเนี่ยมาแน่นอน แล้วถ้าเราได้ภาษาจีนมันน่าจะเปิดโอกาสทางธุรกิจให้เราได้อย่างหลากหลายเลยนะคะ บัวก็มีความมุ่งมั่นตั้งใจมากๆค่ะ กลับมาอยากเรียนภาษาจีน บัวก็ไปซื้อหนังสือที่ร้านหนังสือนะคะ แล้วก็ลองมาเปิดอ่าน แต่รู้สึกว่ามันงง มันเบื่อ มันจับต้นชนปลายไม่ถูก พอเรามาฟังคลิปใน YouTube มันก็ไม่ค่อยประติดประต่อค่ะ ฟังแล้วเราก็แบบหลุดโฟกัส เราก็ไม่รู้เรื่องจนเราท้อว่าแบบเฮ้ยเราเป็นคนไม่มีวินัยหรือเปล่าวะ เราเป็นคนไม่เก่งหรอ ทั้งที่บัวเนี่ยเป็นเด็กเรียนภาษามาตลอดเลยนะคะทุกคน คือบัวเรียนภาษาญี่ปุ่นตอนที่อยู่มัธยมนะคะ แล้วเราก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้ด้วย แล้วบัวก็มั่นใจในตัวเองพอสมควรนะคะ ว่าถ้าเรามาเรียนภาษาจีนอ่ะมันก็น่าจะแบบไม่ยากเราเข้าใจเรื่องภาษาได้ดีอยู่แล้วอะแต่ตอนนั้นก็ไม่รู้ว่ามันผิดพลาดตรงไหนทำไมเราแบบถึงไม่ได้ จนทิ้งล่วงเลยมาเป็น 5-6 ปีนะคะทุกคน พอบัวได้มีโอกาสมาทำงานกับคนจีนใช่ไหมคะ ซึ่งมันเป็นจุดที่แบบเราต้องได้จริงๆแหละ บัวต้องใช้ภาษาจีนทุกวัน มันเลยเป็นแบบไฟล์บังคับ ให้เราต้องกลับมาเรียนภาษาจีนอีกครั้งหนึ่ง เราก็เริ่มมาเปลี่ยนมุมมองใหม่ทั้งหมด จนวันหนึ่งบัวก็ได้มารู้ว่าเฮ้ยมันไม่ใช่เพราะเราไม่เก่ง แต่มันเป็นเพราะว่าเรายังไม่เจอวิธีที่ใช่เท่านั้นเอง แทนที่จะฝืนตัวเองให้เรียนกับวิธีที่เราไม่เข้าใจ หรือมันไม่ใช่วิธีที่แบบมันตรงกับไลฟ์สไตล์ของเราอะค่ะ บัวก็ได้ออกแบบวิธีการเรียนรู้ภาษาจีนที่เหมาะสมกับตัวเองเข้ากับตัวเองมากที่สุด โดยการมานั่งตกผลึกว่าเอ๊ะตอนนั้นที่เราเรียนภาษาญี่ปุ่น หรือตอนที่เราเรียนภาษาอังกฤษอะเราเรียนยังไง ผลคือจากที่บัวไม่ได้ภาษาจีนเลยเนี่ย บัวสามารถพูดภาษาจีนในชีวิตประจำวัน คุยกับเจ้านายที่เป็นคนจีนได้ ภายใน 6 เดือนค่ะ บัวค้นพบว่าทุกภาษามันมีกุญแจเหมือนกันค่ะทุกคน เราไม่ต้องเป็นคนเก่งก็ได้ แค่เราต้องมีระบบเข้าใจระบบ และเป็นระบบที่มันสามารถใช้งานได้จริง วิธีการนี้ของบัวที่บัวใช้กับทุกภาษาเลยที่บัวเรียนภาษาที่ไม่ใช่ภาษาแม่ของเรานะคะหนึ่งคือบัวจะไม่แปลเป็นภาษาไทยในหัวก่อนเลยค่ะ คือเราจะพูดด้วยความเข้าใจได้โดยอัตโนมัติเลยสองใช้คำศัพท์แบบเหมือนเป็นภาษาของเราอ่ะเหมือนเป็นภาษาแม่ของเราเลย โดยที่เราเข้าใจโดยธรรมชาติว่าคำนี้มันแปลว่าอะไร 3 คือไม่กังวลเรื่องแกรมมาค่ะ แต่พูดด้วยความเข้าใจ แล้วก็มีสำเนียงที่ใกล้เคียงของเจ้าของภาษา บัวได้รับคำชมเยอะมากเลยนะคะ ว่าสำเนียงของเราเนี่ยใกล้เคียงเหมือนเจ้าของภาษา คือตอนที่บัวไปเมืองจีนกับเจ้านายหรือ เหล่าซือเจ้าของร้านชาค่ะ เพื่อนของเหล่าซือก็บอกว่าเฮ้ยสำเนียงเธอดีนะ การออกเสียงเธอดีนะ แบบดีกว่าเจ้านายของเธออะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาก็เซลล์เพราะว่า เจ้านายหรือเหล่าซือเจ้าของร้านชาเนี่ยเขาเป็นคนแต้จิ๋วนะคะเขาก็จะพูดภาษาแต้จิ๋วซึ่งเป็น local language ของเขาเนี่ยเป็นภาษาที่หนึ่ง ซึ่งคนแต้จิ๋วส่วนใหญ่ก็จะไม่สามารถออกเสียงบางเสียงได้ในภาษาจีนกลางนะคะ แต่บัวมั่นใจว่าคนไทยถ้าเรียนภาษาที่ 3 ภาษาที่ 2 3 4เนี่ยจะสามารถออกเสียงได้ชัดกว่าคนในประเทศอื่นนะคะ เพราะว่าภาษาไทยมันมีความแบบหลากหลายทางเสียงทางโทนมากนะคะสำหรับบัวเนี่ยบัวให้ความสำคัญกับภาษาจีนมาก ทุกคนก็น่าจะเห็นตรงกันว่าไม่ว่าเราจะเป็นใครทำงานอะไร ถ้าเราได้ภาษาจีนเข้ามาเนี่ยมันจะเปิดโอกาสสร้างเงินสร้างรายได้ให้เราแบบ หลายเท่าเลย ไม่ว่าจะเป็นคุณแม่ที่มีลูกน้อย ถ้าลูกเราได้ภาษาที่ 2 หรือภาษาที่ 3 เนี่ย จะทำให้ลูกของเรามีทักษะมีความสามารถที่แตกต่าง มีโอกาสที่จะเติบโตในอาชีพในอนาคตได้มากกว่าคนอื่นแน่นอน หรือวัยทำงาน ถ้าเกิดว่าเราได้ภาษาจีนเป็นภาษาที่ 3 โอกาสที่เราจะขอขึ้นเงินเดือน เป็นค่าทักษะพิเศษในภาษาจีนเนี่ยเราก็สามารถทำได้ หรือโอกาสที่เราจะถูกเลือกให้เข้าไปทำงาน ก็มีมากกว่าคนอื่น มีมากกว่าคนที่ไม่ได้ภาษาจีน ทุกคนทราบอยู่แล้วว่าจีนเนี่ยเป็นฐานการผลิตของสินค้าที่ใหญ่ที่สุด ถ้าเราพูดภาษาจีนได้และสามารถติดต่อกับเจ้าของโรงงานหรือนักธุรกิจจีนได้ด้วยตัวเองเนี่ยก็เป็นการสร้างความประทับใจและสร้างความสัมพันธ์กับคู่ค้าทางจีนได้ โดยที่เราไม่ต้องพึ่งล่าม และยังสร้างความไว้ใจความไว้เนื้อเชื่อใจได้มากกว่า ถ้าเกิดว่าเราพูดภาษาจีนเองได้โดยตรงกับคู่ค้าของเรา วันนี้บัวไม่ได้มาอยากเป็นครูของทุกคนนะคะ คือบัวรู้ตัวว่าบัวเนี่ยสอนใครไม่ค่อยเก่งเลยค่ะ แต่บัวอยากจะมาแบ่งปันวิธีการเรียนรู้ภาษาจีนหรือภาษาอื่นๆ ของบัวที่มันง่ายและมันสามารถใช้ได้จริง เดี๋ยวคลิปต่อไปบัวจะมาแชร์นะคะว่า 5 ขั้นตอน 5 framework ระบบที่บัวได้คิดค้นและทดลองใช้กับคนใกล้ตัวแล้ว work เนี่ยมันเป็นยังไง สามารถใช้กับการเรียนรู้ภาษาที่ 2 ที่ 3 ได้ทุกภาษาเลยนะคะ ต่อให้เราเป็นคนไม่มีวินัยที่จะเรียนในห้องเรียน ไม่มีวินัยในการคัดตัวอักษรจีน หรือต่อให้เราบอกตัวเองว่าเราเป็นคนไม่เก่งอะแต่เราจะได้ภาษาจีนแน่นอนค่ะ จากการฝึกตามระบบ framework อันนี้ เราไม่ได้ต้องการความ perfect เราแค่ต้องการวิธีที่ใช่ และความกล้าที่จะเริ่มเท่านั้นเองค่ะ